สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม สาม นะคะ วันนี้คุณครูจะมาเฉลยข้อสอบ O-NET ของปีหก ปีการศึกษา หกสอง เนาะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของชั้นม สาม เนาะ เพื่อเป็นแนวทาง เพราะว่าครูเห็นหลายๆคนเลือกที่จะสอบ O-NET ก็เพื่อจะได้ดูแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะ โดยสองข้อนี้จะเป็นเนื้อหาของม หนึ่ง เนาะ เป็นเรื่องของเลขยกกำลังนะคะ มาดูวิธีการเนาะว่าถ้าเราเจอโจทย์ปัญหาแบบนี้เราจะคิดยังไงนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ สี่ยกกำลังยี่สิบลบด้วยสี่กำลังสิบเก้าทั้งหมดส่วนด้วยสองร้อยสิบหกนะคะ ข้อนี้ต้องคิดนิดนึงเนาะ คุณครูจะต้องจะเปลี่ยนเราจะเปลี่ยน เปลี่ยนสี่กำลังยี่สิบเป็นสี่กำลังหนึ่งคูณกับสี่กำลังสิบเก้าลบออกด้วยสี่กำลังสิบเก้าอันนี้คือตัวหลังนะคะ ส่วนด้วยสองร้อยสิบหกเหมือนเดิม ทันไหมคะ จากนั้นคุณครูจะดึงตัวร่วมออกค่ะ ถ้านักเรียนสังเกต อันนี้ก็มีสี่กำลังสิบเก้า อันนี้ก็มีสี่กำลังสิบเก้า เพราะฉะนั้นเราดึงออกมาเลยค่ะ เป็นสี่กำลังสิบเก้า ถูกดึงสี่กำลังสิบเก้าออกไปแล้วสำหรับอันแรกนะคะ ก็จะเหลือสี่กำลังหนึ่ง ลบด้วยข้างหลังถูกดึงสี่กำลังสิบเก้าไปแล้วจะไม่เหลืออะไรใช่ไหม แต่เราจะไม่ใส่ไม่เหลืออะไรเลยไม่ได้ มันจะต้องเหลืออะไร อ่า ต้องเป็นเลขหนึ่ง ส่วนด้วยสองร้อยสิบหก เป็นสี่กำลังสิบเก้า สี่กำลังหนึ่งก็คืออะไรคะ เข้าใจง่ายๆมันก็คือสี่เฉยๆเนี่ยแหละ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นสี่ลบออกไปหนึ่งก็เหลืออะไรคะ เหลือสาม ส่วนด้วยสองร้อยสิบหก ถ้านักเรียนพิจารณาดูดีๆ สามกับสองร้อยสิบหกตัดทอนกันได้ใช่ไหมคะ สาม เจ็ด ได้ยี่สิบเอ็ด สาม สอง ได้หก ทันนะคะ จากนั้นค่ะคุณครูจะเปลี่ยนรูปนะคะ สี่กำลังสิบเก้า เพราะว่าคำตอบ ถ้านักเรียนสังเกตคำตอบที่เขาให้ช้อยมามันอยู่ในรูปฐานสอง ถูกไหมคะ เราก็ทำสี่ของเราที่เป็นกำลังสิบเก้าให้อยู่ในรูปฐานสอง มันก็คือสองกำลังสองใช่ไหม สี่ทั้งหมดกำลังสิบเก้า ส่วนด้วยเจ็ดสิบสอง ซึ่งก็เท่ากับสองยกกำลังสองทั้งหมดกำลังสิบเก้าก็เอาเลขชี้กำลังคูณกันถูกไหมคะ สิบเก้าคูณสองก็ได้เท่ากับสามสิบแปด ก็เป็นสองกำลังสามสิบแปด ส่วนด้วยตัวล่างค่ะ นักเรียนต้องไปแยกตัวประกอบของเจ็ดสิบสองก่อน เจ็ดสิบสอง อะไรคูณกันได้เจ็ดสิบสอง อ่ะ เก้า แปด เจ็ดสิบสอง แยกเก้าก็คือสามคูณสาม แยกแปดค่ะ คือสองคูณสองคูณสอง ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเจ็ดสิบสอง เขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังมันก็คือสามกำลังสองคูณกับสองกำลังสาม ทันไหมคะ ทันนะคะ อ่ะ จากนั้นดูต่อค่ะ สอง สอง นี่ก็สอง นี่ก็สอง เพราะนั้นฐานเหมือนกันหารกันนำเลขชี้กำลังมา มาลบกันถูกไหมคะ สามสิบแปด ลบออกสาม ก็เหลือสองกำลังสามสิบห้า ย้ายค่ะ ย้ายตัวนี้ ขึ้นมาอยู่ด้านบน เพราะว่ามันเป็นตัวหารอยู่ใช่ไหม ย้ายขึ้นมาเลขชี้กำลังก็ต้องเปลี่ยนเป็นลบใช่ไหมคะ ก็คูณด้วยสามกำลังลบสอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ ข้อที่หนึ่งนะคะ โอเคนะคะ ผ่านนะข้อที่หนึ่ง อ่ะทีนี้มาดูต่อในข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองให้เปรียบเทียบจำนวนเนาะว่าจำนวนใดข้อใดมากที่สุด เวลาเราจะเปรียบเทียบจำนวนเนี่ย การจะเปรียบกันได้บางทีมันต้องดูฐานด้วยนะ ฐานต้องเท่ากัน แล้วก็เปรียบเทียบเลขชี้กำลัง หรือมีเลขชี้กำลังเท่ากัน แล้วและฐานแตกต่างกัน อันนี้เราถึงจะเปรียบเทียบกันได้เนาะ แต่เนื่องจากถ้านักเรียนสังเกตเห็นทุกตัวเนี่ย ตอนนี้ฐานไม่มีอะไรเท่ากันเลย แต่ถ้าเรามองจับคู่ดีๆ สองอันนี้สามารถทำให้ฐานเท่ากันได้ สองอันนี้ก็สามารถทำให้ฐานเป็นฐานเดียวกันได้ ถูกไหมคะ อ่ะ อันแรกสองกำลังสิบสองเนี่ยทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว นักเรียนก็ปล่อยไป สิ่งที่เราจะทำได้คือ สี่กำลังแปดค่ะ สี่กำลังแปดมันคือสองกำลังสองทั้งหมดยกกำลังแปด ถูกไหมคะ เพราะว่าสี่คือสองกำลังสอง ก็จะได้เป็นสองยกกำลังสิบหก ดังนั้นหนึ่งกับสามอันไหนมากกว่ากัน สองกำลังสิบสองกับสองกำลังสิบหก อ่ะ สองกำลังสิบหกมากกว่า อันนี้ตัดทิ้งเลยค่ะ ต่อไปสิ่งที่ต้องมาดูอันที่สองค่ะ ข้อสองกับข้อสี่ ข้อสองเนี่ยทำอะไรไม่ได้ ถูกไหมคะ ปล่อยไว้ก่อน จัดรูปข้อสี่ค่ะ เก้ากำลังสี่ เก้าคือสามยกกำลังสอง ถูกไหมคะ ทั้งหมดยกกำลังสี่ เท่ากับสามยกกำลังแปด เพราะฉะนั้น สาม ยกกำลังเจ็ดในข้อที่สองกับ สาม ยกกำลังแปดในข้อที่สี่ อันไหนมากกว่ากัน ข้อสี่มากกว่า เพราะนั้นข้อที่สองนี้ตัดทิ้ง ดังนั้นนักเรียนเหลือแค่สองข้อ ก็คือข้อที่สามกับข้อที่สี่ เอ๊ะ แล้วจะเลือกอันไหนดีล่ะ นักเรียนพิจารณา ข้อที่สามเนี่ยมันคือสี่ยกกำลังแปด ถูกไหมคะ ส่วนข้อที่สี่ที่เราจัดรูปไว้ตอนสุดท้ายมันคือสามยกกำลังแปด สองอันนี้มีเลขชี้กำลังเท่ากันเลย คือเป็นแปดทั้งคู่ แล้วคุณครูถามว่าค่าไหนล่ะที่มันจะมากกว่ากันระหว่างสี่ยกกำลังแปดกับสามยกกำลังแปด ก็ตัดสินใจเลือกได้แล้ว ถูกไหมคะ นั่นก็คือข้อที่สามมีค่ามากกว่ามากที่สุด ทันไหมคะ ทันนะคะ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นหวังว่าสองข้อนี้น่าจะพอเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของเลขยกกำลังนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาต่อให้ในข้ออื่นๆเนาะ วันนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ